อีกคลิปหนึ่งนะคะ ยังเหลืออีก2พุ่ม ยังเหลืออีกพุ่มหนึ่งกับ ต้นกุหลาบบ้างนะคะโป๊ยเซียนบ้างโป๊ยเซียนคงไม่จะต้องแต่ง อะไรเยอะนะคะตอนนี้แต่ก็จะเอาหญ้าออกนะคะตอนนี้คุณลุงก็มัดไปเรื่อยๆนะคะป้าก็จะตัดแต่งกิ่งแก่ออกกิ่งเก่าออกนะคะ โอ้แดดมากเลยตอนนี้รู้สึกว่าเวลาที่เราไปแตะต้อง มันจะเฉาๆเหมือนกันนะคะเนี่ย เวลาที่เรา มันก็จะเฉาด้วยเหมือนกันเนาะ ออกก่อน เดี๋ยวค่อย จะมีดอกแก่ด้วยนะคะดอกแก่กิ่งแก่แล้วก็เอาออกไปด้วย อันนี้ก็ใช้สำหรับตัดกิ่งอ่อนเนาะ แต่ถ้ากิ่งแข็งก็ต้องใช้ กรรไกรแต่งกิ่งนะคะ ตอนนี้กำลังแดดร้อน ตอนแรกป้าก็จะทำเพราะว่ามันแดดมันไม่ค่อยมีแสงแดดมันจะมืดครึ้มนะคะตอนแรก แต่ตอนนี้ไหนๆก็ เป้าหมายวางแผนเวลาที่จะทำอันนี้แล้ววันนี้ก็ทำให้เสร็จเลยก็แล้วกัน แดดร้อนร้อน ไม่ใช่แดดร้อนนะแดดร้อนร้อนอันนั้นอันนี้แดดร้อน ร้อนจังเลย ร้อนมากเลยเดี๋ยวพอ กิ่งนี้มันยาวออกมาค่อยโน้มอีกทีหนึ่งกิ่งนี้ก็ค่อยโน้มอีกทีหนึ่งนะคะขอให้มันยาวออกมาพอที่จะโน้มได้ก่อนนะคะ ถ้ามันไม่ยาวพอโน้มมันไปเดี๋ยวยอดจะหักก่อนนะคะ ตัดออกให้เหลือแต่ต้น ดอกสวยๆเลยนะคะ ในกิ่งหนึ่งในช่อหนึ่งมันก็จะมีทั้งดอกที่เหี่ยวแล้วแล้วก็ดอกที่ยังสวยอยู่ ป้าก็จะเลือกเอา ไม่ตัดทั้งหมดนะคะ เหลือดอกสวยๆเอาไว้ชมก่อน เพราะเฟื่องฟ้านี่ก็จะอยู่ได้นานอยู่นะคะ อันไหนเกิดก่อนแก่ก่อนก็ทิ้ง นี่นะคะเราจะเหลือ ดอกที่สวยๆไว้ชมต่อนะคะ แต่พอเขาเหี่ยวค่อยทิ้งรู้สึกว่าแต่อันนี้มันเหี่ยวเพราะแดดนะคะมันยัง ไม่วายนะ ดอกนี้ยังไม่วายเหี่ยวเพราะแดดก็มีป้าก็เลยต้องเลือกเอา เลือกเอาไว้นะคะเลือกเอาไว้ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตูหงหน้าตูหงนะ <laughs> มันแดดมันร้อนอยากให้ฝนตกมากเลยค่ะทุกท่านตอนนี้ เรียกร้องหาฝนละ แดดขนาดนี้ร้อนขนาดนี้ฝนจ๋า มาอีกนะ เมื่อวานนี้ยังตกไม่แรงนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกไม่แรง พื้นดินก็ยังไม่ชุ่มฉ่ำเท่าที่ควรนะคะ ต้นไม้ใหญ่ยังกินน้ำไม่อิ่มนั่นเอง มีแต่หญ้าเนาะหญ้านั่นแหละชอบใจมากเลยนะคะ งามเอางามเอาเลยหญ้า ถ้าอยู่ใกล้กันนะคะเราก็ต้องใช้แมสนะคะคุณลุงก็ ใส่ ด้วยไม่ปิดจมูกก็มี แต่บางทีถ้าอยู่คนเยอะๆทำแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องปิดหมด ไอ้ที่ยังเหลืออยู่ก็ให้งามงามไปดูชมไปก่อน นี่นะคะ เพราะว่าเขายังเหลือ ความสวยอยู่ก็เอาไว้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตัดอีกทีนึงเมื่อมันเหี่ยวแห้ง ตอนนี้เลือกเฉพาะกิ่งที่เน่าออกก็แล้วกัน เหลือกิ่งที่ยังสวยงามไว้ดูก่อนนะคะ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเอามากวาด เดี๋ยวค่อยเอาไม้กวาดมาเก็บกวาดนะคะ อันนี้ก็ สวยแล้ว ดีด้วยดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณลุงกำลังเก็บกิ่งให้ เดี๋ยวเก็บเสร็จเรียบร้อยค่อยตัดแต่งกิ่งนะคะ ตอนนี้ป้าจะแต่งกิ่งกุหลาบ มีกุหลาบฟูซีเวียที่ปลูกใหม่อยู่ตรงนี้ ตัดแต่งกิ่งออกให้ดอกเกิดใหม่เนาะ น้องสาวพวกไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้
สามสอง
คุณไม่ค่อยมาก็ไปที่เช้า
ใช่
มากินข้าวเที่ยงบ่
หมาเราตาย
เอามาซะเลย
ตัวผู้มันตายอยู่ข้างสาไฟนี่นะเห็น
ไป
หมาตัวนี้ข้างสา
เอาเป็นยังไงวะ
จักอาจจะรถชน
อ๋อ
มันตายอยู่ข้าง
ได้ยินเสียงหมาห้องอยู่ที่หมู่บ้านเขา
สา นะอาจจะรถตามคนมองเมื่อ
โอ้ยสมพ่อไหมท้องก็เล่นไปเบิ่งได้ยินเสียงมันห้องเนี่ย โอ้ยหมาห้องอยู่ที่หมู่บ้านแล้วไหมท้องก็เห่าแล้วก็วิ่งไปดู
อาจจะมีรถ อาจจะมีรถตำ กันไปถามเราอีก
นี่แหละที่ไม่ให้ไหมทองออกไปไหมทองยิ่งไม่รู้จักหลบรถ เนี่ยหญ้าก็เดี๋ยวคุณลุงค่อยมาถอนที่หลังเนาะ ตอนนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะคะให้ดูสวยงาม ป้าก็แต่งกิ่งแก่ออก ก็มาเก็บเนาะ มัดได้ที่แล้วก็ต้องแต่งให้สวยนะคะ <laughs> เดี๋ยว ลุงมัดไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวป้าค่อยมามัดอีกทีหนึ่งตอนเย็นตอนที่แดดไม่ร้อนก็แล้วกันแต่ตอนนี้แดดร้อนมากเลย เดี๋ยวป้าค่อยมาซ่อมเนาะ อันนี้มันคงจะ ตายเพราะแดดนะคะเนี่ยเพราะว่าดอกมันยังเหลือเยอะเลย ยังมีดอกเล็กๆเยอะอยู่นะคะแต่ว่ามันคงจะเฉาเพราะแดดเผาแน่ๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ ดอกแห้งก็เยอะ <laughs> ลุงยังเก็บไม่เรียบร้อยเดี๋ยวป้าค่อยมาเก็บอีกทีนะคะเพราะว่าตอนนี้ร้อนแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลยต้องกลับเข้าบ้านก่อนนะคะ ต้องกลับเข้าไปพักในร่มก่อนแล้ว เดี๋ยวเอาดอกเหี่ยวออกหมดก่อนก็แล้วกัน สวยแล้ว สวยแล้วเหลือแต่ดอกที่สดใหม่ดอกแห้งเอาออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมา มัดทรงพุ่มอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานอีกทีหนึ่ง โอเคตอนนี้แดดร้อนแล้ว เก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ ป้าก็จะเอาไว้ที่นี่ก่อน เอาฟางไว้ตรงต้นสนนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาเก็บ งานอีกอยู่นะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะทุกท่านตอนนี้ ป้าขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ